สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะทำแกงจืดนะคะ แกงจืดไก่ใส่ผักรวมนะคะ เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เป็นเนื้อหน้าอกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเทียม แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ ค่ะ เราต้มน้ำซุปไว้นะคะ เราก็จะเอากระเทียมใส่เลยนะคะ กระเทียมเราก็สับๆนะคะ ทุบแล้วสับๆนะคะ ค่ะวันนี้เราไม่มีรากผักชีไม่เป็นไรนะคะ เราก็ถ้ามีก็ใส่ค่ะคุณผู้ชม ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่นี้ก็อร่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ตามไปด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ คือทำง่ายๆเลยนะคะ ก็รู้กันว่าถ้าเกิดมีรากผักชีเราก็ใส่นะคะ ปกตินะคะ แต่มันหายากนะคะที่เมืองนอกอะค่ะ บางทีไปที่ร้านนะคะ ไม่มีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบางทีบางร้านเขาก็ตัดรากเขาออกมีแต่ต้นนะคะ ค่ะก็แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้ไปตลาดค่ะ ค่ะเขาเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ค่ะวันนี้เรามีน้ำซุปนะคะ จะอร่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่า เราต้มน้ำซุปไว้แล้วก็เอาใส่กล่องนะคะ ใส่แช่ช่องฟิตไว้นะคะ ถึงเวลาก็ออกมาละลายเนาะค่ะ เวลาเราทำกับข้าว ไม่ว่าจะเป็นผัดหรือว่า เป็นแกงนะคะ ใช้น้ำซุปไก่นะคะ จะนัวกว่านะคะ อร่อยนะคะ ค่ะ ก็ไก่เขาสุกง่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาผักลงไปเลยค่ะ โอเค ค่ะผักวันนี้นะคะก็มีเห็ดนะคะ มีบรอกโคลี มีคอเจ็ดค่ะ ก็จะได้น้ำหวานนะคะ ออกมาจากผักนะคะ ความนัวก็จะมาจากไก่ของเรานะคะ ก็จะเป็นแกงจืดที่ เพื่อสุขภาพนะคะ ค่ะขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะมือเนี่ย โอเคค่ะเพื่อนๆแล้วก็เราก็จะปรุงนะคะด้วยผงรสดี ซอสซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยพริกไทยนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายเพราะว่าน้ำซุปเราอ่ะมันนัวอยู่แล้วนะคะ โอเค นี่ค่ะ แล้วก็จะปรุงเลยนะคะ อันนี้คือผงรสดีนะคะ Chicken Stock Powder ใส่ลงไปพอประมาณเนาะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ซอสซีอิ๊วขาวนะคะ โอเค จะชอบพริกไทยนะคะ ใส่พริกไทยลงไปด้วย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะพริกไทยเนี่ย ค่ะให้เขาเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นิดนึงค่ะ
Is down. You got a cell phone tower, so.
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ผักเราก็สุกแล้วนะคะ เราไม่ต้องการให้เปื่อยมากนะคะ เราชิมรสชาตินะคะ โอเคแล้วค่ะ ก็ปิดไฟได้นะคะ ค่ะ ก็แกงจืดนะคะทำไม่ยากนะคะ ลองไปทำดูค่ะนะคะ ขอให้มีน้ำซุปไก่นะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ น้ำซุปไก่น้ำซุปหมูนะคะ ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย